สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ The Gang Variety พาทุกคนมาอยู่ที่ตำบลหาดทนงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาไหว้ขอพรหลวงพ่อปั้นวัดหาดทนงนะ ใครที่เข้ามาอุทัยธานี ถ้าเข้ามาทางสะพานท่าน้ำอ้อย
ใช่
อ่ะเส้นทางหลักเลยอ่ะที่เข้ามาในอุทัยนะครับ เราจะเห็นวิหารสีเหลืองๆเด่นๆนะฮะอยู่ด้านขวามือ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพระเกจิชื่อดังของจังหวัดอุทัยธานีนะ ใครที่เข้ามาอุทัยแล้วอ่ะก็อยากจะให้แบบแวะมาขอพรให้คุ้มครองให้แบบเดินทางไปเที่ยวได้ปลอดภัย วิหารก็จะมีสองที่มีตรงนี้กับมี
ที่วัด
ที่วัด ซึ่งวัดหาดทนงก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวิหารนี่เอง มีเรื่องเล่า
ใช่ค่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเนาะที่วัดหาดทนง
ใช่เพราะว่า
สมัยหลวงพ่อยังอยู่ เป็นเรื่องเล่า
เป็นสมัยที่หลวงพ่อท่านเป็นเจ้าอาวาส
ใช่ค่ะ
สมัยที่ท่านศึกษาวิชาอาคม
ใช่ค่ะ
เรื่องราวเขามีอะไรนะ
ตอนนั้นก็คือมีเรือโยงแล่นผ่านมาที่หน้าวัด
เพราะว่าหน้าวัดนี่อยู่ติดแม่น้ำ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นก็เหมือนกับว่าเรือโยงลำเนี้ยคือเสียงดังมาก หลวงพ่อก็บอกว่าเรือโยงลำเนี้ยเสียงดัง
หลวงพ่อท่านนั่ง
นั่งสมาธิอยู่
สมาธิอยู่ในวัด
ค่ะ แล้วทีนี้ก็เรือโยงลำนั้นน่ะ ก็ไปต่อไม่ได้
เครื่องดับ
เครื่องดับ ทั้งที่คือแบบแล่นมาไม่มีอะไรเลยอ่ะ ก็คือเครื่องดับ เสร็จแล้วก็เจ้าของเรือโยง ก็เลยหันมาดูที่วัด เห็นมีพระนั่
นั่งสมาธิอยู่ประมาณนี้
งสมาธิอยู่ ก็เลยลงจากเรือแล้วก็มากราบหลวงพ่อ
แล้วก็หลวงพ่อก็
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าไปต่อได้
ท่านไปแล้ว
เรือก็ติดไปได้ปกติค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็ โบกลมอ่ะ
อ่า
เป็นแบบใช้มือโบกลมก็คือแบบว่าหลวงพ่อชี้สมมติว่าเห็นลมเห็นพายุมาเนี่ยหลวงพ่อท่องคาถาแล้วก็ชี้เนี่ยโบกซ้ายโบกขวาเนี่ยลมไปตามมือเลยนะ จากที่ข้อมูลที่อ่านมามันมีจริงมีอีกหลายเรื่อง
ใช่ค่ะ
มีอีกหลายเรื่องนะ นอกจากที่จะพามาขอพรจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราพาเข้าไปขอพรหลวงพ่อในวิหารที่อยู่ด้านในวัด
แล้วก็
แล้วที่สำคัญ ในวัดเนี่ย
มีอะไรคะ
วัดนี้มีต้นตะเคียนกี่ต้นนะ
เยอะ
เยอะนะ
แล้วก็ที่สำคัญคือที่ยังเป็นต้นอยู่อะค่ะ
ต้นที่ไม่ใช่ตอนะที่เป็นต้นเป็นๆต้นเป็นๆอยู่ประมาณ
ใช่ค่ะยังเป็นต้นตะเคียนอยู่ค่ะ
4-5 ต้นใกล้จะถึงวันที่16ก็เลยใครที่ดูคลิปนี้ก็เป็นธรรมเนียมเนาะเดี๋ยวเราก็จะมีตัวเลขมาฝาก
จริงๆแล้วมันไม่ต้องเฉพาะวันที่16นะ
ทำไม
แล้วแต่สะดวกวันไหน แล้วแต่ของใครที่จะทำอะไร เราไม่ได้ชี้นำ แล้วแต่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วแหละ เวลาอื่นที่ไม่ใช่16อ่ะ ไม่บอก
อ๋อ ใครที่ติดตามก็ขอให้โชคดี แต่คิดว่าโอ้โหคือเราได้เข้าไปสัมผัสมาบางส่วนแล้ว
เราโชคดีมารอบนึงแล้ว
กับแม่ตะเคียนที่เนี่ยนะ และรู้หรือเปล่าพิธีกรเราหายไปไหนคนนึงรู้เปล่านางคนนั้นนางสื่อได้
ใช่
นางสื่อได้
เป็นยังไงคะ มีรังน้ำตา
เขาจะเป็นคุณเจ๊เราจะแบบมีความรู้สึกอ่อนไหวนิดหน่อยกับสิ่งที่จะเข้ามาอะไรเงี้ย ก็แสดงให้เห็นว่า แม่ตะเคียนที่นี่เขา เมตตาแหละ แล้วเขาก็อยากจะบอกกล่าวอะไรเราเนาะแต่ก็คาดว่า ครั้งเนี้ย แม่น่าจะให้โชค เดี๋ยวจบจากตรงนี้นะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปเที่ยวดูในวัดนะครับ ว่าในวัดมี อะไรบ้างไปตามไป ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณลุงพินนะ คุณลุงเขาบ้านอยู่ใกล้ๆกับวัดหาดทนงนี่เอง คุณลุงก็น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับประวัติโดยคร่าวๆเนาะของหลวงพ่อปั้น เดี๋ยวให้ลุงพิน เล่าดีกว่า
เป็นเด็กวัดอยู่ที่นี่ตั้งแต่เด็กเล็กพอจำได้
อืม
พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังหลายๆเรื่อง บุญอภินิหารของหลวงพ่อนะ
อืม
ค่อนข้าง สูงทีเดียว
อืม
ครั้งหนึ่งทาง ชาวตำบลทับทัน งัวควายโรคระบาดกำลังนั่น
อืม
ก็มาหาหลวงพ่อ ท่านมากำลังทำวัดอยู่ขอให้หลวงพ่อทำน้ำมนต์ให้ ท่านก็ ไม่ได้ลงมาท่านอยู่ข้างบน ทำงานอยู่ด้วย เย็นจนบ่ายแล้วก็หลวงพ่อไม่ลงมาสักที หลวงพ่อ จะกลับแล้วเดี๋ยวกลับ ทับทันแล้วรู้สึกว่า จะ มืด หลวงพ่อบอกเอาเถอะ น้ำมนต์เอาเถอะแต่ว่างั้นแล้วท่านก็ไม่ลงมา
น้ำมนต์อยู่ในวัดอยู่แล้ว
อยู่ในวัดน้ำมนต์
แต่คือคนที่มาเขายังไม่
มาขอเป็น
เขามาขอแต่ยังไม่กล้าเอา
ไม่กล้าไป
อ๋อต้องรอหลวงพ่ออนุญาตก่อน
ต้องรอหลวงพ่ออนุญาตก่อน
อ่ะ
พอเสร็จแล้วหลวงพ่อก็สั่งไปเถอะเสร็จแล้ว ก็คนที่มาจากทับทันเขาก็ ไม่เชื่อหลวงพ่อไม่เคยทำอะไรเลย
อ๋อ
คือเขาไม่เห็นไง
อ๋อ
เขาไม่เห็น
ไม่เห็นว่าปลุกเสกอะไรอย่างนี้
พอเสร็จแล้วก็
อ๋อ แต่ก็เอาไปใช่ไหม
จับ
อ่า
ก็เอาไปกลางทางก็ หลวงพ่อมันได้ทำเททิ้งเลย
อ้าว
เทกระแป๋งคว่ำก็ไม่ลงไม่ออก
อืม
น้ำไม่ออก
น้ำไม่ออกอยู่ในกระแป๋งอย่างนั้นนะ
มองกัน <laughs> ขนลุกอีกแล้ว
เออ ท่าน แบบว่า ต้องกลับพวกที่ไปมาจากทับทันต้องกลับมาหาท่านใหม่
อ่า
มาขอเข้ามาหลวงพ่อ
อ่า
ว่า หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริง
เหมือนแบบไม่เชื่อ
อือหือ
ก็ไปแล้วก็เททิ้ง
เททิ้งแล้วก็
อ๋อ
ผลสุดท้ายเทไม่ออกก็กลับมาขอเข้ามาหลวงพ่อแล้วก็มาขอน้ำมนต์ไปใหม่หลวงพ่อก็บอกไปเถอะ
อืม ไปเถอะ
ออกก็คือมาเนี่ยก็มาเอาที่เดิมเนี่ยหลวงพ่อก็อนุญาต
ที่เดิมแน่ๆ หลวงพ่อก็อนุญาตให้
เหมือนเดิม
แต่รอบแรกเอาไปแล้วเหมือนแบบไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่
ไง
ไม่เชื่อไงก็คือไม่ได้เห็นกับตาว่าหลวงพ่อมานั่งปลุกเสกหรือ
เชื่อไม่เชื่อ
อืม
มานั่งท่องคาถา
ใช่
อืม
ประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็ บางทีหน้าแล้งเนี่ยแถวนี้เป็นป่า ไผ่
อืม
แล้วก็ฟืนไฟเนี่ยจะไหม้ทุกปี
อืม
ทุกปีท่าน แบบว่า มา ท่านก็มายืนอยู่หน้าวัด จีวรพาดบ่า ว่า วัดทำไมนี้ไฟไหม้มาเรื่อยทุกปีทุกปีนะไม่มีนั่นเพราะว่ามันเป็นป่าไม้ไผ่ป่ายางอะไรงั้นนะ พอมา หลวงพ่อก็ไม่ได้ทำอะไรลักเพียงแต่ มายืนเฉยๆว่า ทำไมถึง วัดถึงขยันไฟไหม้เข้ามา
อืมอืม
แต่ก็ยืนแล้วก็ พอลมแรงท่านก็ใช้ผ้าจีวรโบ
อ๋อ
กไฟ
อ๋อที่
อ๋อที่มาของที่ที่เราละ
ที่เขาบอกว่าก็เคยฟังมาที่เขาบอกหลวงพ่อแบบโบกลม
เนี่ย
อ่า
ได้
โบกลมโบกแล้วก็ดับไม่เข้ามาดับ
ดับเลย
อ๋อ
ไม่เข้ามา เนี่ยแล้วก็มีหลายอย่างที่ พระเดชคุณพ่อที่ช่วยแต่ว่า
คือว่าเรื่องเล่าเยอะเรื่องปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อ
เยอะเยอะ
เป็น
ปู่ย่าตายายเคยเล่าให้ฟังมันเราก็จำไม่ค่อยได้แล้วอายุเรามากแล้ว
แล้วก็มีคนเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อ
มีประจำเลยมีประจำมีประจำ
ตลอดเนาะ แล้วทำไมถึงมีวิหารอยู่ข้างนอกตรงนั้นด้วยคะ
วิหารก็วิหารนั่นเขา ท่านหนีวัดไอ้จากไอ้พระในวัดเนี่ยเยอะท่านออกไปโน่นท่
ที่เนี่ยเหรอคะ
คือท่านต้องการความสงบ
านออก ต้องการความสงบท่านออกไปวิเวกคือ
เหมือนไปนั่งวิปัสสนาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
นั่งวิปัสสนากรรมฐาน
คือสมัยนั้นคือยังไม่มีอะไรไง
เป็นป่าเป็นป่า
ถนนอะไรก็ไม่มีเป็น
อ
เป็น
ป่า
ืม
ตรงนั้นก็เป็นป่าใช่
ป่า
เออ
เป็นป่า
ไหมคะ
ใช่และเงียบสงบ
แล้ว
ก็หมายความก็หมายถึงว่าสมัยนั้น ท่านอยากไปปลีกวิเวกแต่คือพอท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยก็คือ มีคนที่นับถือ ก็เลย
ตั้งให้
ไปสร้างวิหารไว้ข้างนอกหนึ่งที่
ท่านไม่อยู่ท่านอยู่อย่างนั้นแล้ววิหารอยู่เดิมเลยตั้งแต่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
อ๋อวิหารคืออยู่มาตั้งแต่
คือวิหาร
อยู่
เดิม
ครับอยู่ตั้งแต่เดิม
วิหารที่เขานั่ง
แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
นั่นนะแบบนั้นนะ นั่นนะเขาบูรณะดีขึ้นมาหน่อย
ตอน แรกเขาสร้างเล็กกว่านั้น
อ๋อแต่ก็คือตรงนั้นเลยคือวิหารของท่าน
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อืม
เลย
คือไอ้กรมทางนะจะทำไอ้จะขยายทางจะเอาวิหารออกไม่มีทางเอาออกได้
ขยายทาง
หลวงพ่อยังอยู่ไหมคะตอนนั้นอะ
ท่านเสียแล้วท่านเสียแล้ว
ตอนนั้น
อ๋อ
คือวิหารเมื่อก่อนอาจจะไม่ถึงกับวิหารอาจจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ
เป็น
สมัยเขาเนาะน่าจะเป็นคล้ายๆกระท่อมหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ ใช่
อ่า
ไม่ได้คงทนแต่ทีเนี้ยพอท่านมรณะไปแล้วเนี่ยก็คือจะไม่มีใครอ่ะไ
อ่า
ไปยุ่งเกี่ยวกับเขา
ปยุ่งหรือว่าไปทำลายไปดันอะไรตรงนั้นได้เลย
ใช่ใช่
จนถึงปัจจุบันแต่ก็คือมาบูรณะให้มันมีแข็งแรงเหมือนมีปูนมีอะไรเหมือน
ใช่ บูรณะให้
ก็เป็นร้อยร้อยปีมาแล้ว
ปัจจุบัน เราเนี่ยเราก็คนอุทัยเนี่ย เราก็สังเกตเห็นทุกครั้งแต่เอาบอกตรงๆว่า
ไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย
เราไม่เคยรู้เลยประวัติของหลวงพ่อปั้นเลย
แต่ยกมือไหว้ทุกครั้งที่ผ่าน
ก็บีบแตรเมื่อกี้ที่เราอยู่ข้างนอกก็มีคนเคารพบีบแตร
อ่า
ทุกเกือบทุกคันน่ะคนทุกคนคนอุทัยอ่ะคน
ตลอดอ่ะอ่าใช่
ใช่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 
อุทัยต้องบอกทุกคัน นอกจากคนที่เพิ่งเข้ามาเที่ยว
เหมือน
อาจจะไม่รู้
เออ
ไม่รู้อย่างนั้น
อืม
ใช่ใช่
ก็เลยเนี่ยใครที่ผ่านมานะคืออย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกอ่ะคือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์มาเข้ามาแล้วแวะสักถ้าไม่รีบนะ คุณลงจากสะพานท่าน้ำอ้อยอ่ะลงมานิดนึงนะแล้วคุณมองด้านขวามือมีวิหารเหลืองๆอยู่อย่างที่ตาทายดู
อืม
เข้าไปขอพร ท่านได้
ก็ ตอนนั้น ที่ประสบก็ตัวเองคือเฒ่าแก่
อืม
โรงน้ำปลาโคไฮหลี
อ๋อตรงนู้นนะ
นั่นแหละคือเขาวิ่งผ่านไปผ่านมาเมื่อก่อนเขา
อืม
พี่น้องเขาอยู่นครสวรรค์เขาไปเอาน้ำปลาที่นนมา คือท่านขับเขาขับรถผ่านไปแล้วไม่เปิดแก รู้สึกว่ามีครับมีหมอก ขึ้นมา ขึ้นมาเต็มหน้ารถเลย
อืม
ก็ต้องหยุดบอกพ่อว่าเดี๋ยวกลับมาจะซื้อพวงมาลัยมาฝาก แล้วก็
อ้าวแล้ว มันเกิดกับทุกคนไหมหรือ
ไม่แล้วแต่แล้วก็
ไม่ไออย่างนี้คือเขารู้ทั้งรู้ใช่ไหมอย่างพวกที่ไม่รู้
อ่า
ก็ไม่รู้ก็คือ
ก็คือไม่รู้ก็คือ
เออ
ไม่รู้ไง
ผ่านไปหลวงพ่อ
ใช่ใช่
อืม
เขาก็ไม่ถือไม่สา
คนที่
อืม
ไออย่างนี้คือ
ไม่รู้ก็คือ
ประจำอยู่ใช้เส้นทางนี้ประจำคือต้องรู้
อ๋อหรือไม่ก็ต้องเคยมาขอมาพูดมาบอกมา
เออ
เนี่ย
อ่า
กล่าวหลวงพ่อ
ก็เนี่ยกุฏเนี่ยเขาสร้างเนี่ย แต่ถ้าหากว่าบนบานอะไรจะได้แรงใจแล้วก็ มีลิเกชอบ
เนาะท่านชอบลิเก
แต่
แล้ว
แต่นี้เดี๋ยวนี้ชอบ
ข้างนอกก็ม้าก็เยอะเนาะ
ใช่เดี๋ยวนี้ชอบสุกเกษมเกษมหัวล้านชอบจัด
โอ้เดี๋ยวนะลุง ถ้าจะบนถึงขั้นหาสุขเกษมนี่คงไม่ใช่บนเบาๆอ่ะ
อ้าวไม่มีเนี่ยเพิ่งมี
ไม่
โอ้โห
ไปเมื่อสองสามวันเนี้ย
ไม่ส่วนมากเดี๋ยวลุง
เขา
อะไรคะ
ส่วนมาก
เพิ่งมีไปเมื่อเนี่ยเขาได้
เขาได้กูเดี๋ยวเขาจะแก้อีกแล้วเนี่ย
ไปเพราะนั้นไอ้
วันเกิดรองเนี่ย
เข้าพวกไอ้นั้นเกี่ยวกับเรื่องแพทย์นะ
ข้าราชการ
เจี๊ยบ
ข้าราชการนะ
ก็
ส่วนมากเขาจะบนเรื่องการงาน
การงานนี่
ใช่
อื
การงานการงาน
การงานแล้วคือการงานเนี่ยมั่นคงแน่นอน
เออ ใช่สอบนู่นติดสอบนี่ติด
ใช่
อ่า
แล้วมีคนหนึ่งอ่ะในลูกพี่ลูกน้องหลานเป็นหลานเป็น
อ่า
สอบครูเพิ่งได้
เออน่ะส่วนมากอะเรื่องการงานเนี่ย
อืม
การงาน
ท่าน
หมอประเสริฐอะหมอประเสริฐมงคลสิริเนี่ยเขาตอนนั้นลูกเขากำลัง
อืม
เข้าสอบในกรุงเทพ
อืม
อืม
เขาบอกว่าสอบประมาณ50 กว่าคน เอา5 คน เขาบนเขามาบอกทีเนี้ยผมก็บอกเลยว่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็บอกคุณพ่อที ว่าจะมีลิเกให้เขาบอกไม่ต้องกลัวขอให้ได้แล้วบอกจุดธูป9 ดอกบอกพ่อเลย ได้เขาได้จริง
อ่าท่านพ่อได้แสดงว่าหลวงพ่อท่านชอบช่วยเหลือเรื่องด้านการงาน
ๆใช่
อ่ะผมถามนอกเรื่องดิ เขา หลวงพ่อชอบเรื่องการพนันไหม
โอ้โหไม่ชอบเลย
ขออ้าวขอหวยนี่ไม่ได้
ไม่ให้
โอ้โหขอจังเลยเนี่ยผมขอจังเลยเนี่ยบอกพ่อไม่ได้เลย
ให้ไหม
อ๋อ
ถ้าเรื่องการงานแล้วก็มาเถอะใช่ไหม
อ่ะทุกคนเรื่องเดียวที่หลวงพ่อไม่ได้จากหลวงพ่อเรื่องหวยนะอ่า มาขอเรื่องอื่นละกัน
แต่ถ้ามีโชคแล้วก็ได้เองได้เองมาดู
อ่า
อืม
ได้เองแต่ถ้าเหมือถ้าจะมาขอจริงไม่ได้หรอกไม่ได้
อื
งั้นเดี๋ยวเราแอบไปขอแม่ตะเคียน
ม เรามีอีกที่หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราไปคุยกับแม่แทนเราไปขอแม่แทน
ใช่เรื่องนี้เดี๋ยวไปคุยกับแม่
เรื่องนี้เดี๋ยวคุยกับแม่นะใครที่อยากจะเข้ามาบนก็นั่นแหละเรื่องหน้าที่การงาน
อืม
และ ที่สำคัญก็คือลิเกพ่อชอบลิเก
นี่เก เมื่อก่อนเรือโยงวิ่งไปวิ่งมาท่าน
อืมอืม
วันไหนที่ท่านอยู่ท่านอารมณ์นั่นน่ะหน่อยท่านจะพักก็ไม่ได้พักเงี้ย เรือวิ่งท่านก็บอกว่าเออมันไม่วิ่งกันจังแล้วว่าเรือเนี่ย
อืมเสียงดัง
เสียงดังจังเลย
อืม
เงียบ ไม่ติดเลยทำไงก็ไม่ติด
ดับเลยผ่านหน้าวัดดับเลย
ดับ ดับเลย
อันนี้ก็ได้ยินมาได้ยินเรื่องเล่ามา
ได้ยินมา
ใช่
ครับทุกคนนี้ก็เป็นเรื่องเล่าบางส่วนนะแต่จริงๆนะอภินิหารของ หลวงพ่อเนี่ยเยอะเยอะมาก
เยอะเล่าทั้งวันก็ไม่จบ
ใช่ใช่อันนี้ก็ เอามาบางส่วนให้ได้ฟังกันนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะใครที่ผ่านไปผ่านมาอย่างที่บอกนะครับเข้ามาอุทัยแล้วก็แวะมาขอพรหลวงพ่อเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะใครที่มาจากต่างจังหวัดนะข้ามสะพานท่าน้ำอ้อยมาแป๊บเดียวซ้ายมือคือวัด มองไปด้านขวามือมีวิหารสีเหลืองๆตั้งอยู่จะมีเขียนว่าวิหารหลวงพ่อปั้น คุณไปยูเทิร์นนิดนึงแล้วก็เข้าไปขอพรคุ้มครองเป็นสิริมงคลแน่นอนใครคิดดีทำดีหลวงพ่อประทานแต่สิ่งดีๆให้วันนี้ขอขอบคุณลุงพินนะขอบคุณนะครับลุงที่มาให้ความรู้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รบกวนเวลาลุงเนาะ
รบกวนเวลาทำงาน
<laughs> รบกวนเวลาทุกลุงก็เดี๋ยวถ้าเป็นเรื่อง
ตัวเลข
ตัวเลขเดี๋ยวเราไปคุยกับแม่
เดี๋ยวไปคุยกับแม่ตะเคียนทางนู้นค่ะ
แม่ตะเคียนมีกี่ต้นนะที่เนี่ย
มีหลายต้น
โอ้โห
แม่ตะเคียน
ต้นเล็กต้นใหญ่
เออไม่เคยเห็นต้นตะเคียนที่แบบว่า
เป็น
ยังยืนต้นอยู่อ่ะ
ยังยืนต้นอยู่
งั้นก็ขอบคุณลุงแล้วก็เดี๋ยวเรา พาไปดูของจริงเลยดีกว่า ว่าต้นตะเคียนตรงนั้น วันนี้แม่จะ ให้อะไรกับเราบ้างนะ
อืม
ถือว่าเป็นของฝาก โอเค
ฝากไว้
โอเคครับลาไป
ฝากเดี๋ยวไปหาแม่ตะเคียนกัน
ครับผม ก็เมื่อกี้เราพาทุกคนไปเดินดูต้นตะเคียน เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม
เพิ่งเคยเห็นต้นตะเคียนที่แบบยังอยู่เป็นต้นแบบ มีชีวิตอ่ะ
มีชีวิตถามว่าก็เคยเห็นมาบ้าง แต่ ถ้าที่เห็นแบบต่อกัน4ต้นขนาดนี้แล้วก็มีต้นใหญ่อีก1 ต้น
อือฮะ ใหญ่มาก
แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีเนี่ย มีทั้งเป็นทั้งตอที่เมื่อกี้ ลุงเขาก็บอกว่าบางตอเนี่ยก็ มาขึ้นที่หน้าวัดเพื่อที่จะมาอยู่ที่นี่
ลอย มาหยุดที่หน้าวัด
นี่ก็คือที่เนี่ย ไม่ใช่มีแม่หนึ่งองค์หนึ่งตน ผมก็ไม่รู้เรียกอะไรยังไงนะ
มีหลายแบบ
มีแต่หลายแต่ละท่านก็สวยๆทั้งนั้นเลยชุดนี่เยอะมากมายก็แสดงว่าแม่ก็มีความ แม่ก็ให้โชคในระดับหนึ่งนะวันนี้ก็เลย เมื่อกี้จุดธูปเรียบร้อยแล้วเราขอเรียบร้อยแล้วก็ขอ เป็นตัวแทนทุกคนเหมือนเดิม
เขย่าไม้เซียมซี
เขย่าอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้ที่ขอก็คือผมก็ขอว่า วันที่16ที่จะถึงนี้แหละ16 พย 63ที่จะถึงนี้แหละแต่ถ้าไม้มันร่วงมาแล้วอย่างที่เก่งบอก
ใช้ได้ทุกโอกาส
ใช้ได้ทุกโอกาส
แล้วแต่ว่าใครจะไปประเทศไหนเอ้ยไม่ใช่ไปวันไหน
<laughs> ใช่ใช่ นะแล้วแต่ใครจะเอาไปเสี่ยงนะครับแต่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ถ้าวันที่16เนี่ยถ้าทุกคนมีโชคร่วมกันแล้วก็อยากให้
อือฮึ
แวะมา
กลับไหว้เนาะ
ทำบุญหรือว่าแวะมาเนี่ย ซื้อน้ำซื้อผลไม้ซื้ออะไรมาทำบุญเข้ามาทำบุญที่วัดนี้ทำบุญด้วยกันแล้วกันนะครับ ไม้แรก
เลขตัวเดียวค่ะ
2
9ค่ะ 9ใส่ไหม6
ทั้งหมดคือ
2 9 6
ไม้แรกคือ
2ค่ะ
ไม้ที่สอง
9ค่ะ
ไม้ที่สาม
6ค่ะ
อันนี้ง่ายๆเลย
ไม่ต้องแบบไปหลายรอบหลายตลบ
ไม่ต้องไปหลายรอบ คนที่เสี่ยงโชคก็จะหาว่า คำนวณเอาได้เลยเนี่ยจะมีอะไรล่ะ2 9 9 6 6 2ตามนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดี
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
นะครับชมนะ
การลงทุนมีความเสี่ยง
<laughs>
ค่อยๆไป
ค่อยๆไปเนี่ยคือเราบอกวันนี้คลิปออกเนี่ย อีกน่าอีกสักวันสองวันก่อนหวยออกมีโอกาสไปหาลอตเตอรี่
<laughs> ทันค่ะ
ทันนะลอตเตอรี่ทันก็ติด
ติดไว้เพราะลอตเตอรี่มันคือแบบได้หลายช่องทางไง
ใช่นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็วันนี้ขออนุญาต ปิดคลิปนี้กันตรงนี้เลยละกันก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็
เป็นกำลังใจให้เพจเล็กๆของพวกเรานะ
เป็นเรื่องเรานะมันยังมีอีกหลายเรื่องที่เราทำกันไว้เนาะบางก็ใครดู มีอยากให้แสดงความคิดเห็นบ้าง
ดูอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ดูอย่างเดียวเลย
แล้วก็
คอมเมนต์เป็นกำลังใจนิดนึง
นะครับแล้วก็ คลิปก่อนหน้านี้ที่เรายังตามกันอยู่ก็คือเรื่องเสียงดังเสียงประหลาดนะก็ จะมีบทสรุปให้แล้วกัน
ยัง
จะมีบทสรุป
รอก่อน
รอก่อนว่าทุกอย่างถ้าสงบเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมีบทสรุปให้วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบาย